ละครเวทีนะคะเป็นอีกหนึ่งสิ่งในวงการที่ได้รับผลกระทบค่ะ แม้ว่าจะมีมาตรการผ่อนปรนออกมาแล้วนะคะ แต่ว่าบอย ถกลเกียรติเนี่ยก็ยอมรับว่าตอนนี้โรงละครยังไม่ได้เปิดทำการค่ะ เพราะว่ายังมีความลำบากในหลาย ๆ ด้านอยู่นะคะ ละครเวทีที่ถูกวางไว้เนี่ยก็ต้องยกเลิกไปหมด มูลค่าความเสียหายนี่หลายสิบล้านค่ะส่วนเรื่องที่มีข่าวว่ามีการดึงตัวคุณเคนภูภูมิมาร่วมงานกับทางช่องฝั่งอโศกนะคะ เจ้าตัวเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้ทราบเรื่องนี้เลย ยอมรับว่าเคยเจอกับเคนแล้ว เพราะว่าเขาเนี่ยเข้ามาสวัสดี ส่วนตัวก็ยินดีนะ ถ้าเกิดว่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันค่ะ
เหรอครับ อ๋ออ๋อก็เอสเตอร์ไม่ใช่ก็เพราะเอสเตอร์เขาเล่นอยู่กับเราผมถึงอ๋ออย่างนั้นยังไม่ทราบเลยครับ
เขาก็เลยมองว่า
ผมว่าต้องดูความเหมาะสม
เอสเธอร์เป็นคนแนะนำเข้ามาสวัสดีคุณบอยพี่ป้อน
อ๋อเจอดิครับเจอครับแล้วก็ต้องเจอกัน
แล้วมีสนใจหรืออะไรไหมคะ
ครับ ก็ดีครับผมว่าเขาก็เป็นนักแสดงที่น่าจับตามองคนหนึ่งนะครับถ้าได้ร่วมงานกันก็จะดี
ไอ้ละครเวทีที่จะต้องนำเข้ามาและที่ทำต้องเลื่อนออกไปอีกนานไหม
ละครเวทีก็ต้องชะลอไว้ก่อนต้องหยุดไว้ก่อนนะครับก็ต้องดูมาตรการนะครับเพราะว่าถึงแม้มาตรการจะบอกว่านั่งเว้น ที่เว้นที่อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ลำบากเนาะมันก็มีความลำบากอยู่ก็ต้องดูว่าอะไรที่มันทำแล้วมันคุ้มนะครับที่เว้นที่บางทีมันก็ไม่คุ้มในขณะเดียวกันเราก็เข้าใจได้เพราะว่าเราก็ไม่อยากที่จะเป็น super spread ตั้งแต่มีนาจนถึงพฤษภาเนี่ยมี5โชว์นะครับหนึ่งในนั้นเป็นโชว์ที่นำเข้าจากต่างประเทศซึ่งอันนี้ก็ต้องไปปีหน้าเลย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ